สวัสดีค่ะ มื้อนี้อยู่กับช่องเดือนกินเที่ยวค่ะ มื้อนี้เราจะพาเลาะไปเรื่อยๆในตัวจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ความงามข้างทางค่ะ เป็นการรังสรรค์ของมนุษย์ ก็คือป่ามันสำปะหลังค่ะ
ตอนนี้เรามาทางหินคุกแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะไปจอดตรงโค้ง
ไปชมข้างทางค่ะ ไร่ข้าวโพดค่ะ กับบรรยากาศดีมากค่ะ มีเที่ยวในจังหวัด
ความสุขของคนเราบ่คือกันค่ะ แค่ได้ออกจากบ้าน เราก็มีความสุข
ตอนนี้เรามาอยู่ที่เสาหินค่ะ เสาหินอำเภอนางรองไหมค่ะ มันเป็นบ่อที่เขาระเบิดหินค่ะ แล้วก็มันจะเป็นแท่งๆอยู่ข้างล่างเดี๋ยวหนูพาไปเบิ่งค่ะ น้ำแบบใสมาก ใสกิ๊กใสเขียวมากค่ะ แล้วก็
เขียวมรกตนะ
มีศาล
ศาล
ศาลเจ้าพญานาค
เจ้า ราชสีห์นิล
ราชสีห์นิลค่ะ ก็คือท่านสีดำอะค่ะ สีนิลเนาะ สาธุเดี๋ยวหนูพาไปดูข้างล่างค่ะ นี่ค่ะทีมงานเรากำลังลงไปแล้วค่ะ สังเกตทีมงานเขาใส่เกิบยองมาด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ คือบ่อมึงเนี่ยค่ะ จะอยู่ใกล้กับที่ระเบิดหินก็คือ หรือว่าไอ้โรงโม่หินของอำเภอนางรองไหมค่ะ แล้วในตำนานก็คือเพิ่นสัมปทานแล้วเพิ่นระเบิดหินแล้วเนาะ แต่บังเอิญว่าหินที่เพิ่นระเบิดไปอะค่ะ มันจะเป็นแบบซี่เลยค่ะ เป็นเหมือนระเบิดไปแล้วมันเป็นเหมือนแท่งหินที่แบบต่อๆกันเสาปูนอย่างประมาณเนี้ยค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้ๆว่าเป็นจั่งใด ใครต้องการอาบน้ำหินคะ หินใหญ่ แท่งยาวและใหญ่มาก ใครไม่เคยมารีบมาซะ เป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ เอาสองคนมาถ่ายวิดีโอ ใครบอกวะ ยายเดือนทำแต่ก่อนเพื่อน สายมูที่แท้ทรูนะคะ ต้องเอาน้ำประพรมร่างกายนะคะ เพื่ออันเฮาสิได้โชคดีดวงดีหมานๆ วันที่ 16 นี้ จวด ขอทีมงานค่ะ ทีมงานเฮา เฮาสิลงมาประพรมแล้วก็อันไหว้พ่อพญานาคเด้อค่ะ พ่อพญานาคสีนิลให้เฮาอันโชคดีทุกคน รางวัลต้องเข้าทุกคนแล้วล่ะค่ะ
ไปค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะลงไปอีกมุมหนึ่งของสระน้ำเสาปูนนี่นะคะ ว่าจะมีมุมถ่ายรูปต่างกันบ่ค่ะ
สวัสดีค่ะ